เรียบร้อยพี่น้องเลย 35 ตัวส่งเช้านี่นะครับ โอเค โอเคครับพี่น้อง ส่งแล้วก็สิได้ออกไปเบิ่งผึ้งเบิ่งแมงนะครับ ครับผมก็สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรสหายชาวหวานเจี๊ยบนี่นะครับ พรานชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีพี่น้องเอ้ย พรานผึ้งโพงทาซานปลาแดกนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับ สะดวกช่องทางใดก็เรียนเชิญนะครับ อันเฟซบุ๊กกับพรานผึ้งโพงทาซานปลาแดกนะครับ ยูทูบก็กลิ่นเกสรป่า หรือจะติดตามไปที่ทาซานปลาแดกแฟนเพจก็ได้นะครับ สะดวกช่องทางใดก็เรียนเชิญนะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะสะดวกนะครับ ก็ภารกิจพิชิตยอดยูคาพี่น้อง ป่านี่ปกติมันสิบ่ค่อยเหลือดอกครับ จับมื้อสองมื้อก็หาย มื้อสองมื้อก็หายนะครับ นี่มันจังใดล่ะนะครับ เขาสิบ่เห็นหรือว่าเขาสิบ่เอาก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ก็ยังบอกครับยอดยูคา เดี๋ยวเอา ตับตับตับนะครับ พี่น้อง เหลามันยาวพี่น้อง ไปข้างเทิง โอ้ นะครับ คืออยู่ คืออยู่ น้ำก็สิเป็นตาอยู่ดอกว่าเนาะครับเนาะ ไป พี่น้อง ขึ้นไปชมข้างเทิง พี่น้อง ถึงแล้วนะครับ อู้ น้ำก็สิคืออยู่ ลอด ลอด ลอดไปเบิ่งทางนี้ นะครับ เบิ่งดู น้ำจะเป็นไง น้ำคือสิดีอยู่ดอกครับ มองขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ โอ้ น้ำครับพี่น้อง น้ำล้นๆ เลย เออ บักคักๆ พี่น้อง อู้ น้ำพี่น้อง บักคักๆ ครับ คักๆ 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 นะครับ ยืมคำครูหนุ่มมาใช้ เดี๋ยวหาบ่อนตั้งกล้องพี่น้อง สุดยอดอีหลี เชือก เชือก เออ สวยงาม ตอด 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 เป็นเรื่องธรรมดา โอ้ย โอ้ พอดีเลย อู้ พี่น้อง สวย ไปพี่น้อง นี่ครับสุด พอดีเลยเห็นไหม พี่น้องครับ สุดแท้ๆสุดยอด ไปลงพี่น้อง จักไผมาตอนเอาไว้ครับ ให้พันเตยขึ้นตัดลังซะ ถ้าเป็นลังก็ เกือบ2 โลนะเนาะเต้เนาะ
ไหน
อันนั้นเนาะ
ถึงนี่สิ
ว้ายหาคำเล่นไป นี่นะครับวิชา โอ้
โอ้ฉันตัดเทือสองอาจารย์
ฮะ
เทือสองฉันเอานะ
เอาเลยนายจะเอาก็เอา100 200ก็ค่า อะไร <laughs> พะแนงใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไม่รู้แล้วช่างเขาเถอะล่ำเถอะ ขอเด้อพี่เด้อบอกเขา
อะไรนะ
ขอนะครับ
เออ คิดเหลี่ยมอาจารย์เด้อ
พี่เหลี่ยมนี่ ขวนกบกลุ่มเลยเนาะ
โอ้ตอนเทือสองครับป้านโลกว่านี่
ล่ำไหมปล่อยไว้ไหม
ไปนะตะวันน้องอาจารย์
นี่ น้ำดีไหมนาย
หัวใหญ่นะ
นี่
โอ้โห หัวนี่ไม่ต่ำกว่า3 4
โน่ ใกล้ป่ายางเลยเนาะ
ขอนะครับ
เคยชอบนะครับ พี่เอาน้ำไปเดี๋ยวผมมาลังครับ ได้แล้วครับค่าพะแนงครับ โอ้ยไม่ต้องไปเลี้ยมขนาดนั้นหรอกเฮ้ย นี่นอนคอนเก่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อาจารย์
เออ
ทำไมเขาไม่เอาไปคนนี้
เขาก็จะมาเอาน้ำอีกกันนี่
อะไรนะ
เขาก็จะมาเอาน้ำอีกกันนี่อ่ะไปพี่น้องลงเถอะเดี๋ยวมันจะตอดข่อย เมี่ยนเลยพันเตะ
เมียนเลยครับ
ไม่ปล่อยแล้วครับเนาะ
อย่าปล่อยครับรูนึงก็เอาเขาตอน
ครับ ค่าพะแนงเนื้อนะ
พะแนงเนื้อหวานหวาน
นี่นะครับ อ่ะ ครับพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่นะครับเด้อมื้อนี้ก็เป็นอันว่า อันหิวเข่าว <laughs> หิวน้ำนะครับก็จะอันจังใดล่ะก็พอได้นะครับได้อยู่ได้กินได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับเด้อ จังใดก็เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อทุกๆช่องทางนะครับบ่ว่าสิเป็นอัน Facebook กับพานผึ่งพงทาซานประแดก YouTube กับกินเกสรปลานะครับหรือว่าจะเป็นทาซานประแดกแฟนเพจนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องสะดวกช่องทางไหนก็เรียนเชิญนะครับมื้อนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดีครับ ไปกลับบ้านได้พวกเรา
ครับไปครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
ครับบ้านเนี่ย
ไปออกหน้าไป